เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย และเพจ Facebook การยางแห่งประเทศไทยนะคะ ด่วนมากด่วนที่สุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ เพื่อสิทธิประโยชน์พึงได้ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ในส่วนของที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์และได้เคยขึ้นทะเบียนไว้กับการยางแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่มีที่ดินที่เป็นเอกสารสิทธิ์ หรือบัตรเขียวที่เคยขึ้นทะเบียนไว้กับการยางแห่งประเทศไทย ให้นำเอกสารที่มีอยู่ทั้งหมด ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเอกสารราชการที่คุณสามารถหยิบได้ไปการยางแห่งประเทศไทยสาขาที่ตั้งแปลง เพื่อยืนยันตัวตนและปรับปรุงฐานข้อมูลภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ไม่ว่าคุณจะติดต่อช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะ ผ่านทางผู้ใหญ่บ้าน ผ่านหน่วยงาน ผ่านสาขา แต่ต้องให้แล้วเสร็จภายใน 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น ทั้งบัตรเขียวเก่า บัตรชมพูเก่า รวมถึงผู้ไม่เคยขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยเลย ต้องไปแจ้งปรับปรุงและขึ้นทะเบียนใหม่ให้แล้วเสร็จนะคะ เพื่อรับสิทธิประโยชน์จากการยางแห่งประเทศไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดการขอขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลเพื่อรับสิทธิประโยชน์จากการยางแห่งประเทศไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง 30 มิถุนายน 65 นะคะ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ย้ำเตือนกันอีกรอบหนึ่ง สิทธิได้รับเงินอุดหนุนและเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพการทำสวนยาง สิทธิสวัสดิการและเงินกู้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนตามที่กยท.กำหนด การส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่ม และพัฒนาสถาบันเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง สิทธิประโยชน์การได้รับความช่วยเหลือตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐนะคะ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางต้องถือครองสวนยางไม่น้อยกว่า 2 ไร่นะคะ มาดูรายละเอียดกัน กรณีที่ดินมีเอกสารสิทธิ์นะคะ ผู้เป็นเจ้าของสวนนะคะ จะต้องเตรียม 1 คำขอแบบคบก 1 2 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 3 สำเนาทะเบียนบ้าน 4 สำเนาหลักฐานที่ดิน พร้อมนำตัวจริงแสดงต่อเจ้าพนักงาน และ 5 พิกัดรอบแปลง หรือแบบคบก 7 นะคะ ยังอยู่ที่กรณีมีที่ดินมีเอกสารสิทธิ์สำหรับเป็นผู้เช่าหรือผู้ทำสวน มีการมอบให้ได้รับผลประโยชน์นะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะ 1 คำขอแบบคบก1 2 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 3 สำเนาทะเบียนบ้าน 4 สำเนาหลักฐานที่ดิน พร้อมนำตัวจริงแสดงต่อเจ้าพนักงาน 5 กรณีผู้ทำสวนแนบแบบคบก3 6 กรณีเช่าแบบสัญญาเช่าและ 7 พิกัดรอบแปลงแบบคบก7ไปต่อที่กรณีมีที่ดินมีเอกสารสิทธิ์แต่เป็นนิติบุคคลนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียม 1 คำขอแบบคบก1 2 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 3 สำเนาทะเบียนบ้าน 4 สำเนาเอกสารที่ดิน พร้อมนำตัวจริงแสดงต่อเจ้าพนักงาน 5 หนังสือมอบอำนาจแบบคบก4และ 6 พิกัดรอบแปลงแบบคบก7นะคะไปต่อกรณีที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียม 1 คำขอแบบคบก1 2 หนังสือรับรองตนเองแบบคบก6และ 3 พิกัดรอบแปลงแบบคบก7อันนี้หมายเหตุนะคะ 1 หาหลักฐานที่ดินติดจำนองให้คัดสำเนาจากผู้รับจำนอง 2. หากมีแปลงที่ดินน้อยกว่า 1 ไร่ต้องมีแปลงที่ดินไม่น้อยกว่า 2 ไร่ขึ้นทะเบียนอยู่ก่อนถึงจะสามารถขึ้นทะเบียนได้นะคะ ไปต่อที่ขึ้นทะเบียนคนกรีดยางนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียม 1 คำขอแบบคบก2 2 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของสวน 3 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของคนกรีดยาง หมายเหตุเจ้าของสวนต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางแล้วนะคะทีนี้มาดูในส่วนของการปรับปรุงข้อมูลนะคะ ข้อมูลเปลี่ยนแปลงนะคะ ยื่นเอกสารเพิ่มเติมข้างต้นที่ได้กล่าวมานะคะ พร้อมรับสมุดเล่มเหลือง ข้อมูลไม่มีการเปลี่ยนแปลง แจ้งยืนยันพร้อมรับสมุดเล่มเหลือง และทั้งนี้ทั้งนั้นกำหนดระยะเวลาขึ้นทะเบียนรายใหม่ เพื่อใช้พิจารณาสิทธิประโยชน์สวัสดิการประกันอุบัติเหตุกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางในปีงบประมาณ 2566 ภายใน 30 มิถุนายน 2565 นี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้รีบด่วนใครยังไม่ขึ้นทะเบียนใครยังไม่ปรับปรุง หรือใดๆให้เตรียมเอกสารและไปยังที่การยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้านหรือที่ตั้งแปลงปลูกของท่านด่วนนะคะ